สวัสดี FC ทุกท่านครับวันนี้พามาดูไก่ปลาก๋อยที่สวนนะ บ้านสวนครับ ก๋อยร้อยนะครับ นี่ครับสวยๆครับรอยโตๆนี่ครับ นี่ครับ ให้ดูไล่ดูทีละตัวเลยนะครับ นี่ครับสวยๆเราโตๆครับ ก๋อยร้อยนะครับ นี่ครับมันมักกะตีตามสไตล์ก๋อยนะครับ นี่ครับก๋อยร้อย มีอยู่ประมาณ5-6 ตัวนะครับไก่หนุ่ม ที่จับขังสุ่มไว้เนาะ นี่ครับสวยๆแล้วจะโตเลยครับ นี่ครับไก่เปรี้ยวนะครับเพิ่งจับขังได้อาทิตย์ไม่ถึงอาทิตย์นะครับ4-5 วันนะครับ นี่ สวยๆครับ เราจะโตแล้วครับพี่น้องสนใจตัวไหนถามได้ครับ นี่ครับสวยๆเราจะโตครับนี่ ไก่ยังเปรี้ยวอยู่ครับตัวก็เปรี้ยวครับ นี่ครับ สวยๆเราจะโตครับ นี่เดี๋ยวพาไปดูที่สวนนะครับ ไก่เด็กก็มีนะครับนี่ครับไก่รุ่นก็มีนะครับนี่ไก่3-4 เดือนก็มีนะครับ นี่3-4 เดือนก็มีอยู่บ้านสวนนะ นี่แม่พันธุ์หลักอีกตัวหนึ่งครับ เดี๋ยวพาไปดูที่สวนครับหลังสวนครับ นี่ครับไก่ปล่อยสวนนะครับกว้างนะครับ อาจจะไม่ค่อยเห็นทุกตัวนะนี่มีอยู่นู่นสัก มันเข้าใกล้ไม่ค่อยได้นะครับไก่ นี่ มีอยู่เยอะครับสวนกว้างครับสวนประมาณ เกือบ200 ไร่นะครับที่ปล่อยไว้นะครับนี่ครับ นี่ครับมีเยอะนะครับอยู่หลัง ไปเที่ยวในสวนข้างในนู่นก็มีนะครับนี่ ชอบตัวไหนถามได้ครับไก่หนุ่มไก่เล็กมีหมดนะครับ นี่ ไก่สวยๆครับ ถามได้ติดต่อได้ครับ นี่ครับ นี่ไก่หนุ่มอีกตัวตัวนี้เป็นพ่อพันธุ์ที่เอามาสับนะครับ ตัวนี้ชนชนะมา เมื่ออาทิตย์ก่อนนะครับ ไม่จม2 อันนะครับ พ่อพันธุ์ตัวนี้ครับ ดีหลุดถ่ายแซมนะครับก็เลยเอามาทำเป็นพ่อครับ สวยครับไก่ตรงนี้ นี่ครับสวยๆครับ นี่ชนชนะมาครับ3 ไฟครับ เป็นปลาก๋อยใช้ ตอนะครับเป็นปลาก๋อยใช้ตอ นี่ครับ นี่สวยๆครับตัวนี้เป็นพ่อพันธุ์อีกตัวหนึ่งผ่านไฟมา3-4 ไฟครับพอดีหลุดถ่ายครับก็เลยทำเป็นพ่อเนาะ เอามาปล่อยไว้ที่สวนครับรอมันถ่ายสุดแล้วก็เดี๋ยวไปไล่เรืออีกทีหนึ่งเลี้ยงชนอีกทีนะครับ นี่ครับใครสนใจถามได้ครับแบ่งได้ครับถ้าราคาโดนกัน เราแบ่งให้ได้ครับ นี่ครับแม่พันธุ์ใหญ่ๆก็มีหลายตัวครับอยู่ในสวนกว้างครับ อาจจะขึ้นนอนบนต้นลำไยก็มีครับ โอเคครับถาม ชอบตัวไหนถามได้ครับครับผมครับ